Ooh, I got a new one for you. I like the way that sounds. I'm about to do it for you. I like to break it down. This joint has got me open. Ooh, that's my favorite song. I put my thing in motion. I do it all night long.
เล่นไหม
ไม่เล่น ไม่เป็น
ลองไก่ไก่ไก่อะ
ไปวิ่งอย่างเดียวแล้วกันสงสาร
เชิญนะ
มองกล้องหน่อย
ไม่เหนื่อยเท่านี้แล้ว
ทำอะไรเหรอ นี่ทำอะไรเหรอ
ให้วิ่งมาล็อกไกล
เล่นอูโน่แล้วแพ้สองตาติด เป็นเจ้าของไพ่ยินดีด้วย
ออกกำลังกาย
ไก่ เต้นแรงเต้นแรงๆเลย
ไม่ได้หรอก
สบายใจไหม สบายใจไหมแพ้อูโน่สามครั้งติด
เราจะไม่
แค้นใครมากที่สุด
กูอ่ะกูทำไมอ่ะ
ทำไมกูด้วยอ่ะ กูเกี่ยวอะไรวะ
ก็ไพ่อ่ะมันเป็นอย่างนั้นกูไม่ตั้งใจ
เริ่มลงของแล้วค่ะ แม่งล้างไพ่เองละแม่งล้างไพ่เองละไม่ไว้ใจใคร นี่ตัวเริ่มนะคะ ไม่ได้เล่นเฮียอะไรเลย
ใช่แล้ว อยากดูชยาพลถอนเกมว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้ยควายกันแล้ว
จะขำนี่
ไม่ขำแก้ว
ดูนะ
นี่ใครชนะเมื่อกี้
ยิงชนะหนึ่ง
แข่งกัน3 วิ
สอง หางสูงสามโอ้ยสี่
พอแล้วปิดข้างปิดข้าง
อ่ะเป็นข้าง มันไม่ได้สั่ง สาม สั่นสี่ โอ้ยงัดไม่ขึ้น
อาบน้ำอีกรอบ
อาบน้ำอีกรอบ ไงบ้างคะความรู้สึก ตอนแพ้ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่เท่าตอนครั้งที่สี่นี่แหละครับ
อ๋อเหรอคะครับ
แต่น่าจะจบแค่4ครั้งพอ
วันนี้เราได้มาพบเขาอีกแล้ว ในเวลาผ่านกันแค่ประมาณ5 นาที
เงยหน้ามองกล้องหน่อยเลยทางแล้วนะครับทางแล้วนะครับ
ใช่ มันต้องอย่างนั้น
หนาวเลยอ่ะทำไมตัวกูสั่นอ่ะ
27
เย้
8
8
อีฟาง
9
เติมเรือ เติมเรือ
โอ้ย โอเคโอเค จำให้เพื่อนก่อน เอาเลย โอเอลูก
ทำอะไรทำไมต้องร้องอ่ะ
3 4 6 9 10ไอ้น้องเอ๊ทำเสร็จแล้วค่ะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวไอ้นะแม่งเลิกชอบไอ้เปแน่เลยกูว่า
นี่เหมือนป้อนขนมหวาน
จังช่ำอร่อย
กี่รอบแล้วสาม
บัง
จับจีเคยอยู่มือลูกลง
ตอนแรกเห็น
ร้องไงวะ
แพ้ติดกัน4 รอบ นี่อีกรอบนึงนี่เสมอกันกับนาทีเลยนะผู้แพ้
ยังไม่ต้องดีกว่า ตัดเอง
อ้าม